โอ้ เสียดายบ่พี่น้อง แนวทางหวยฮานอยแหม มีผู้ใดถืกบ่ 87 แหม สามตัว 87 กันผู้ใดตัดก็ถืกอยู่เด้อครับ 87 ฟังแน่ครับ ผู้ใดวิ่งศูนย์ก็ถืกเด้อ ผู้ใดวิ่งศูนย์ก็ถืก 87 นี่ก็ผู้ใดตัดก็ได้เด้อครับเด้อนี่ มาครับ มาใหม่ครับ สิเฮ็ดให้จนหมู่เจ้าพี่น้องถูกหมดครับ บ่ยอมดอก เอาสามตัวเนาะ ปากกา สามตัวอย่าลืมตัดเด้อครับ สองตัวเด้อครับ สองตัว 42 24 04 40 63 04 42 แนวทางหวยฮานอย โอ้ 87 ไหม คันผู้ใดตัดได้ก็ได้เด้อครับ ที่ให้ชมมาหั่น เลขสามตัวผู้ใดตัดก็ ผู้ใดถืกก็ดีใจนำนะครับ มีผู้ใดถืกบ่เนาะครับ คอมเมนต์ให้แหน่ เพื่อมีกำลังใจที่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ถูกอีกครับ อันนี้คือเด่นนะครับ แถวบน อันนี้รองนะครับ แถวนี้ก็คือเด่นครับ แถวนี้เด่น 54 63 แล้วก็ 65 นำ กันไว้ ใครถูกก็ผู้ใหญ่บ้านก็ดีใจนำเด้อครับ ลูกบ้านเอ้ย คอมเมนต์ให้แหน่ว่าถูก มีกำลังใจสิเฮ็ดต่อไปนะครับ สามตัวนะครับ 542 632 042 เลขเด่นก็คือสองตัวกลับเอานะครับ 24 04 63 02 52 62 พระรองก็สิมี 54 63 65 นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมุมสูงให้พี่น้องได้เห็นนะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำครับผม ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ ขอบคุณนะครับ มิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันและกัน แค่มาชมก็ผมก็โคตรดีใจเลยนะครับ แล้วยิ่งเห็นพวกท่านถูก ผมก็โคตรดีใจมากเลย ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็ได้มีกำลังใจในการทำงานครับผม จะได้นำเสนอคลิปดีๆ หาหวยดีๆ มาให้ทุกท่านนะครับ พวกท่านจะได้มีโชคมีลาภกันครับ ช่องเล็กๆ ของผมแต่หัวใจโตๆ นะครับ เมื่อไหร่จะถึง 1,000 ซับกับเขาก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้อาจจะเป็นชาตินี้ก็ได้หรือชาติหน้า ผมก็จะทำต่อไปเลยนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน